Turbine Model เป็นโมเดลเชิงตรรกะที่แสดงด้วยรูปภาพและข้อความที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างทรัพยากร กระบวนการดำเนินงาน ผลผลิต ผลลัพธ์ และผลกระทบ รูปแบบนี้ทำให้เห็นถึงกระบวนการดำเนินงานที่นำไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมาย ประกอบด้วย สาม ส่วน คือ ส่วนที่ หนึ่ง ปัจจัยนำเข้า Input ประกอบด้วย พื้นฐานความถนัดและความต้องการของนักเรียนที่มีความแตกต่างกัน ครูผู้บริหาร นักเรียน นวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ และผู้ปกครองชุมชน ส่วนที่สอง กระบวนการ กระบวนการของ Turbine Model ประกอบด้วย T Target เป้าหมาย ครูทุกคนร่วมกันกำหนดเป้าหมายในการดำเนินการเพื่อยกระดับผล โอเน็ต U Understanding ความเข้าใจ ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาและหาแนวทางแก้ไข สะท้อนความคิดเห็นจนเกิดเป็นความเข้าใจร่วมกัน แล้วหาข้อสรุปเพื่อเป็นแนวปฏิบัติในการจัดการเรียนรู้ R Reform เปลี่ยนแปลง ครูเปลี่ยนแปลงวิธีการสอนแบบเดิมเป็น Active Learning ผนวกกับทฤษฎีการสอนแบบใหม่ๆอย่างหลากหลาย B Behavioral Change พฤติกรรมการทำงานเป็นทีม เป็นพฤติกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน กระบวนการ พี แอล ซี นำมาซึ่งการปรับวิธีคิด ลงมือปฏิบัติ และร่วมกันสร้างสรรค์สื่อและนวัตกรรมของครู I Instruction การแนะนำ การนิเทศ N Norm บรรทัดฐาน Turbine Model เป็นรูปแบบการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่ครูยึดถือเป็นแบบแผน และแนวปฏิบัติในการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ E Evaluate การประเมินค่า กระบวนการบริหารงานวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และกระบวนการ พี แอล ซี Professional Learning Community
นักเรียนคือหัวใจสำคัญของการศึกษา และโรงเรียนเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพของนักเรียน เพื่อเติบโตไปเป็นกำลังของชาติ ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและเป็นพลโลก เราดำเนินการพัฒนาผู้เรียนและจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดทักษะและสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายตามความสนใจของผู้เรียน มีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาทักษะชีวิต และทักษะอาชีพให้กับนักเรียนอย่างรอบด้าน สร้างภูมิคุ้มกันพื้นฐานที่จะช่วยให้นักเรียนสามารถเผชิญกับปัญหา และความท้าทายในการดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนชัยสิทธาวาส พัฒน์ สายบำรุง มีการพัฒนาหลักสูตรการสอนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน โดยมุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยนำนวัตกรรมเทคโนโลยีการสอนที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดหลักสูตรการเรียนอย่างหลากหลาย ที่ตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียนและบริบทของโรงเรียน ได้แก่ แผนการเรียนวิทย์คณิต แผนการเรียนภาษาสังคม แผนการเรียนศิลป์ทั่วไป แผนการเรียนศิลป์อุตสาหกรรม และแผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษโดยครูชาวต่างชาติ ห้องเรียนละหนึ่งคาบต่อสัปดาห์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทักษะทั้งการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนด้านภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองให้กับนักเรียน มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการพัฒนากระบวนการคิด และสร้างสรรค์ผลงานเทคโนโลยี มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นนักคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบ พัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี การยอมรับ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ปลูกฝังให้เป็นผู้มีจิตสาธารณะ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสืบสานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีวินัย ภูมิใจวัฒนธรรม เราสร้างบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นและปลอดภัย มีการจัดตกแต่งอาคารเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆในโรงเรียน อาทิ อาคารชัยสิทธิ์หนึ่ง อาคารชัยสิทธิ์สอง โรงฝึกอาชีพ โรงอาหาร ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ และห้องปฏิบัติการคหกรรมพัฒนกิจโกศล เป็นต้น มีการปรับปรุงอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น สนามฟุตบอล สนามบาสเกตบอล สนามวอลเลย์บอล สนามเซปักตะกร้อ สนามเปตอง ศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลกระแชง และสวนสมุนไพรต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาของโรงเรียนให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน อาทิ การติดตั้งกระดานอัจฉริยะ Interactive Board เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ และสมาร์ททีวีในห้องเรียนครบทุกห้องเรียน มีการพัฒนาระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ให้ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต เพื่อการเรียนรู้ได้จากทุกอาคารเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยระบบห้องสมุดดิจิทัล ชัยสิทธิ์ Digital Library และพัฒนาระบบการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม Google Workspace for Education ภายใต้โดเมน แอท ชัยสิทธิ์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนชัยสิทธาวาสพัฒน์สายบำรุง ได้ปฏิบัติตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ ให้นักเรียนและผู้ปกครองรับทราบอยู่เสมอ รวมทั้งมีการกำหนดมาตรการและแนวปฏิบัติการเตรียมความพร้อม การวางแผนการจัดการเรียนรู้วิถีใหม่ บูรณาการการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน และการจัดการเรียนรู้ทางไกล เพื่อให้นักเรียนได้เข้าถึงการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนสร้างโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยจัดการศึกษาให้นักเรียนได้เข้าถึงการศึกษาด้วยความเสมอภาค และได้รับการพัฒนาจนจบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานของหลักสูตรที่สนองความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน โรงเรียนชัยสิทธาวาสพัฒน์สายบำรุง มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง สาม ปี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ในพื้นที่ระดับภูมิภาคสถานศึกษานำร่อง การพัฒนาแนวทางหรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ภายใต้โครงการ ที เอฟ อี Team for Education จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง ผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม รูปแบบการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา เทอร์ไบน์โมเดล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับภูมิภาค จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด ระดับชาติครั้งที่ สิบ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็กที่มีการบริหารจัดการในการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ยอดเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณการดำเนินงานโครงการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามแนวปฏิบัติของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้ผ่านเกณฑ์การประเมิน เจ็ด มาตรการเพื่อสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดระดับดีเด่น จังหวัดปทุมธานี ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น อันดับสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็กระดับเขตพื้นที่การศึกษา เรามีความมุ่งมั่นและพัฒนาให้นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า องค์กรแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม ก้าวนำสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด